ลำตัดจะหัดร้องรีบเข้ามาจับจองพบเพื่อนพ้องในงาน ลำตัดจะหัดร้องรีบเข้ามาจับจองพบเพื่อนพ้องในงาน แม่ประยูนมาอีกคนเอ้ยแม่ประยูนมาอีกคนนวลละออหน้ามนมากับคนหัวลาน
หยุดหยุด
อะไรครับคุณพ่อ
มาเล่นกันไหมไม่เล่นละ
โอ้ยเดี๋ยวสิครับ
ไม่เล่นละ
หยุดไว้หยุดไว้หยุดไว้
ไม่ไม่เล่นเล่นหัวเลย
อะไรครับปะโถกรมันพาไปครับคุณพ่อ
ไอ้กรพา
ตกลงกันที่ประชุม
ทำไมใจน้อย
ตกลงกันในที่ประชุมเลยไม่ล้อเรื่องหัวล้อเรื่องพุงโตล้อ
ว่าไง
โอ
เรื่อง
้
แก
ผมยังไม่ถือเลยนะ
อ่านี่มาถือเลยพอตกลงแล้วว่าคนไหนเขียนคนนั้นก็ต้องร้อง
ก็ไม่รู้แล้วไม่เห็น
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านเจ้าคุณอย่ามัวเถียงกันอยู่เลยดิฉันจะขึ้นสร้อยให้เอาไหมคะ
อ้าว เออ อ่าเอาให้กว่าแม่มาอยู่ดีกว่า
อ้าว ต่อยให้
ไม่ต้องใจน้อยนะคะ
จ้ะ
ลำตัดจะหัดร้อง รีบเข้ามาจับจองพบพี่น้องในงา
อืม
น ลำตัดจะหัดร้องรีบเข้ามาจับจองพบพี่น้องในงาน แม่ประยูนกับคุณนิกรแม่ประยูนกับคุณนิกรนวลละออสายสมรมาร้องกรอนวันสงกรานต์
จะหัดร้องรีบมาจับจองพบพี่น้องในงาน ลำตัดจะหัดร้องรีบมาจับจองพบพี่น้องในงานแม่ประยูนกับคุณนิกรแม่ประยูนกับคุณนิกร
แม่ประยูนคุณนิกรแม่ประยูนคุณนิกร
วันนี้
ไม่เล่นเว้ยทำไมอ้าว
อะไรครับ
อ้าว
แหม
โทษทีโทษที
ไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยครับแหม
น้อยนึกว่าขึ้นหัวล้านอีกสิ
เออลูกมันจะไม่ทันร้องเลยแม่ท่านจะคุยก็
วันนี
อ่าเจ้าคุณประสิทธิ์นั่งแยกๆกันหน่อยได้ไหมี
้เป็นวันด ประเพณีแบบไทยๆกำลังจะหดหายหมดไปไม่มีใครสืบสานเรามาช่วยกันพยุงช่วยกันพดุงเอาไว้
ดีลูกดี
ไปกราบกรานท่านผู้ใหญ่เมื่อถึงใกล้วันสงกรานต์อย่าเอาแต่คิดเที่ยวเทค ตั้งแต่เด็กๆจะโดนดีแล้วเลยไปติดยาอีอย่างนี้ต้องตีให้คลา เราจะหัดร้องรีบมาจับจองเพราะเพื่อนพ้องในงานแม่ประโยชน์คนนี้ก่อนแม่ประโยชน์คนนี้ก่อนละออสายสมอจะร้องก่อนวันสงกรานต์เราจะหัดร้องรีบมาจับจองเพราะเพื่อนพ้องในงานเราจะหัดร้องรีบมาจับจองเพราะเพื่อนพ้องในงานแม่ประโยชน์กับคนนี้ก่อนแม่ประโยชน์กับคนนี้ก่อนละออสายสมอจะร้องก่อนวันสงกรานต์
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีสุภาษิตบทนี้ยังใช้ดีได้อีกนาน
ความอบอุ่นในครอบครัวมันจะเป็นตัวกำหนดลิขิตชีวิตไม่ให้สลดจะได้ไม่โทษลูกหลาน
บ้านพัชราพรขอวอนขอเว้าช่วยดูแลลูกเต่าไม่ว่าลูกเราหรือเต่าท่าน
เฮ้ย
แม่
เฮ้ยไม่โดนอาไม่มีเต้าเฮ้ยเล่นกันเองทางนู้น
โอ้ยเจ้าคุณให้เด็กมันเล่นไปแล้วนะแซวนิดหน่อยอะ
นี่ไปเตรียมตัวออกแขกเถอะท่านเจ้าคุณเนี่ย
ทำเป็นใจน้อยไปได้
อย่ามายุ่งคนดูเลย อ้าว
เออ
เอาเลยว่าไปเลยลูก
เอาลูกร้องไปเลยเอาเอาเอาพ่อเอาใจช่วยเอา
หนูต่อนะหนูต่อนะคะ บ้านพัชราพรขอวอนขอเว้า
เออ
ช่วยดูแลลูกเต่าไม่ว่าลูกเราหรือเต่าท่าน
เออ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ก็แผ่ไมตรี
ให้เด็กทำดีทุกวี่ทุกวัน
ให้มีพระเดชเมตตาพระคุณ
พระเดชเอื้อนุนให้พระคุณเอื้อนาน
ถ้าใครมีผัวนะผูกวัวไว้กับหลัก
ถ้าผัวไม่รักก็ถอนหลักไปประจาน ดิฉันได้ฟังแล้วนึกเพลียแม้พวกไม่เมียอย่างเรามันแย่
เลิกกับหนุ่มไปควงแก แน่เขายืนแช่รออยู่นะ
จะหัดร้องรีบเข้ามาจับจองเพราะเพื่อนพ้องในงานเราจะหัดร้องรีบเข้ามาจับจองเพราะเพื่อนพ้องในงานแม่ประโยชน์กับคนที่ก่อนแม่ประโยชน์กับคนที่ก่อนเราแต่สมองจะร้องก่อนวันสงกรานต์จะหัดร้องรีบเข้ามาจับจองเพราะเพื่อนพ้องในงาน แม่ประโยชน์กับคนที่ก่อนแม่ประโยชน์กับคนที่ก่อนเราแต่สมองร้องก่อนวันสงกรานต์
แหมฉันเล่นลำตัดมาหลาย้ตำบล
เฮ ยตัวใหญ่มาแล้วจ้ะ
ได้พบคน
แม่เล่ามาแล้ว
อะไรจ๊ะ
พี่เชยตัวใหญ่มาแล้ว
ทำไมมาแซวกันอีกล่ะ
พี่ยูนมาเอง
หัวหน้ามา
แม่เพลง
แหมแม่เพลงเพลง
เขาเรียกแม่เพลงพี่ เรียกผิดเรียกผิด
ฉันเล่นลำตัดมาหลายตำบลพบคนหลายคุ้งน้ำเห็นมีแต่ชายหุ่นล่ำล่ำเป็นชายงามแทบทุกงาน
อ้าว เอาแล้วฉันที่เป็นยังไงอ่ะ
อุ้ยมาวันนี้แปลกนักเคียวมาเจอแต่เหี่ยวเขียวไปถึงเหงือก
วาย
อนาถจึงหนอไม่ขอเลือกมันกินเผือกติดฟัน
จ้าช้า
เจ้าคนนี้ก็ตาสั้นแล้วมันจะไปเห็นอะไร
พี่ละพี่ละพี่เชยละ
อุ้ยรู้ไหมว่าฉันอยู่ทางไหนนั่นมองอะไรของมัน
คลำ คลำดูก่อนเลย
จะไปขับอะไร
โอ้
โอ้ย
อยู่ตรงไหนตาจะไม่เห็นนี่
นี่เดี๋ยวก็มานี่หรอกผัวเขา
ขอโทษอย่าคำอย่าคำต่ำนะคำสูงๆหน่อยได้
เดี๋ยวก็ติดคุกเมืองกรุงนะพี่เฉย
แม่ แม่
เอ๊ะท่านเจ้าคุณ
รู้ไหมว่าฉันอยู่ทางไหนนั่นมองอะไรของมันวิใครได้ไปก็คงจะแย่เพราะแกมันแก่เกินแกง
เนี่ยเขาว่าพี่เชยละรู้แล้วนะ
แม้เห็นเขียวว่าเป็นแดงเห็นมาแวงว่าเป็นมาดัน
นี่ต้องฉันนี่ต้องฉันนี่
อุ้ยอีกคนก็ยืนพุงโล
อ้าว
อุ้ยตาโตโตเหมือนตาลขโมย
อ้าวว่าถึงฉัน
ใครเห็นฉันแล้ววายโวยอุ้ยกลิ่นที่โชยนั้นหัวล้าน
เจ้าคุณวิจิตรอ้าว เขียวเชียวเลิกละเลิก
โทษโทษโทษค่ะ
เจ้าคุณแหมลูกหลานนะมาโตใจเย็นๆสิทำใจน้อยเป็นคนหัวล้านไปได้
กลับเลยกลับกลับ
ไม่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 เป็นใหม่เป็นใหม่ไม่ใช่ล็อกอิดค่ะแหมอย่าหาว่าฉันวายโวยกลิ่นที่โชยนั่นปาโก้ลาบาน
เขาเขียนไงก็ต้องร้อง จ้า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 ไปต่อไปต่อไปต่อ
อ๋อ แหม มีแต่แต่แก่แก่เหี่ยวเหี่ยวว่าฉันอยากจะเลี้ยวไปให้รับถ้ามัวไปสนคนตัณหากลับชีวิตจะอับไปอีกนาน
วาย
พลนิกรกิมหวน
เอา
เอาพี่เชยเอาสู้เขาเลยอ่า
เอาจริงเหรอ
แม่เราส่งแตงหนึ่งเข้าสู้โอ้โห นี่นะ
ฮะ
สุพรรณ
ฮะ
สิงห์บุรี
ฮะ
อ่างทอง
อืม
ลพบุรี
เป็นไง
ไม่มีใครรู้จักเขาเลย
โอ้
เขามันคนปากน้ำโพ
อ่า
สวรรค์นครสวรรค์
เขาคนปากน้ำโพ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็ทำไมไม่พูดปากน้ำโพเล่า
นี่นะ
อ่าค่ะ
ปากน้ำโพพอเขาขึ้นมาละกรี๊ดเลยซ่องใครนะพี่เชย
อ๋อ เอา
เอาเด็พอแล้วไอ้ขุน
อ่าค่ะ
เฮ้ยไม่เอาโทษโทษโทษ โทษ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 
แหมพยายามอาจจะนึกไม่ได้
รถด้วยไหมอ่ะโอ้เขาเป็นเจ้าคุณ
ท่านขุน
ประมาณ
เจ้าคุณเจ้าคุณเจ้าคุณ
แหมท่านสมีก็
อ้าวแม่ประยุทธ์ไปไหนแม่ประยุทธ์
ทางนี้ค่ะทางนี้เอาคลำสิ
อ๋อ
ตาไม่ดี
คะคลำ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 
ตาไม่ดีนะใช้คลำอย่างเดียวพี่เชย
คลำคลำคลำ คลำคลำ
เอาละตอนนี้ฉันเอาแล้วนะ
เฮ้ย ร้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยตายจริงพี่เชย
ปล่อยกันเถอะ
นกกระเหว่า
เนี่ย
นกกระเหว่า บินมา
เออ
ชวนนกกระสา ไปกินปลานึ่ง มะนาว
เออ
เอ๊ะ
ถูกแล้ว
ฮะ
ถูกแล้ว
นกกระเหว่าบินมานะมาชวนนก
นี่นะจะบอก พี่เชย ที่ขึ้นเมื่อกี้นะถูกแต่ถูกอย่างยี่เก เอาขึ้นใหม่ให้ขึ้นใหม่พี่เชย
นกกระเหว่า
นั่นแหละ
บินมา
ชวนเจ้านก
มาชวนนกกระสาไปกินปลานึ่งมะนาว
แหมกินดีซะด้วยกินของดีซะด้วยก่อน
นกกระเหว่าบินมาชวนนกกระสากินปลานึ่งมะนาว ไอ้นกตะกุมมาตุ่มตุ๊บติ๊บนะนกตะกุมมาพูดตุ่มซุบซิบอยากจะกินปลาดิบ จิบเบียร์แก้คาว
กินปลามะนาว ปลาดิบจิบเบียแก้ข่าว หนึ่งอาโลกภาษากินปลานึ่งมะนาว โลกภาษาปลานึ่งมะนาว แก้ข่าว
มาฟังวาจาดูหมิ่น
นั่นแน่
จากแม่ยุพินทั้งสาม
เออยังนับถูกเว้ย
แม่ อะไรจ๊ะ
มาพูดจาล้วนลามพี่อยากก็ขอถามน้องสาว
โอ้โห
คนไหนน้อง
แม่คนสูงปากเสีย
หลาน
เอา
โอ๊ยตายแล้ว
เธอแม่คนเตี้ย
ด่าให้หนัก
ก็ไม่ไหว
โอ้โหด่าให้หนัก
ทำไมจ๊ะ
แล้วมึงเป็นผู้หญิงก็ได้ยังไง
ทำไมหยาบคายเฉยโอ้
นี่ เอาเขาบอกเขาเจ้าคุณเขาคนโบราณน่ะ
อ่าเออ อ่า
แล้ว
มึง
เขาคน
คน
เป็นผู้
โบราณ
มาขึ้นกูได้ไง
อ่า
สมัยโบราณสมัยโบราณ
อ่า
ได้ได้
โบราณ
มึง
ได้ได้
น่ะ
เป็นผู้หญิงได้ยังไง เอาเป็นคนใช้กูก็ไม่เอา
โอ้โห
แหมเขาก็ไม่เป็นหรอกจ้ะ
ผู้หญิงอะไรว่ามีหนวด กูมองแล้วปวดกะโหลก
เป็นไร
สงสัยจะบักโกรกเคยเป็นโรคแบบเก่า
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อ คนโน้นสาวแก่แม่ประยูนกระมัง
อ่าใช่อ่ะ
ใช่จ้ะ
คงจะเป็นมาม่าสั่ง
นั่นแน่
นะ
เคยค้าของเก่า
นี่นี่พี่เชย
ดูถูกดูถูก
อีกนิดเดียวพูดแล้วนะ อีกนิดเดียวพี่เชยพูดแล้วนะ
ชัวร์แล้วชัวร์แล้วมา
ใกล้พูดแล้วนะ
คงเป็นมาม่าสั่งเคยค้าของเก่า
มาสั่ง จ้า
อ่า
รับจากนครสวรรค์
หญิงใด พี่ไม่สน
เอ้ยลงแล้วเว้ยลง้แล้ว
โอ
มากี่คน พี่ก็ไม่ส
น่า
ี เพราะพี่รักแม่ลิ้นจี อยากจะแม่ลี่อยู่นา
อ้าวเจ้าคุณเจ้าคุณ กวางกะยอยอกวางเฮ้ย
กวางกะยอยอกวาง
จีเอ้ยจี จีเอ้ยจี ทอดแหตรงนี้เห็นทีจะมีกุ้งนาง มองพี่ได้แต่มอง มองพี่ได้แต่มอง จีเอ้ยจี ลิ้นจีจ้าลิ้นจี มาพบในวันนี้ลิ้นจีคงมีท่าทาง
ดูก็ได้แต่ดู ดูก็ได้แต่ดู
ดูใครคะ
แม่ดูปากคอ หัวหูแม่โฉมดูหน้าดูจะจัง
เพลงเรามาว่าเพลงว่าเพลงเรามาว่าเพลงว่าจริงๆอย่ากริ่งเกรงขอเชิญบรรเลงร้องเพลงดังๆ
มาแล้วพี่ก็มา มาแล้วพี่ก็มาแม่แม่เพลงมาท้าเห็นดีราคากี่จะตั้ง
รำคาญน้องก็รำคาญรำคาญน้องก็รำคาญมาพบผู้ชายหัวล้านพูดจาระรานให้รำคาญเสียจัง
ปากนี้หรือว่าปากปากนี้หรือว่าปากที่อยากเจียดยาให้กับปากไว้ทาที่กากที่ปากน้องนา
ฟังกันหน่อยนะท่านนะ ฟังกันหน่อยนะท่านนะวันนี้วันสงกรานต์รักกันนานๆมันหอมหวานจะจัง
ความโลภะ จีเอ้ยจี จีเอ้ยจีก็แต่ตรงนี้เห็นทีจะมีคงทาง
ขอบคุณมากครับคำสั่งของพยาก็จะเป็นที่บ้าน เดี๋ยวชมลิเกกันต่อนะครับเดี๋ยวชมลิเกกันต่อก็